นี้ถ้ำจริงนะจ๊ะกับโค้ชเป้เป่าตุงนะจ๊ะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อขออนุญาตถ่ายทำนะคะสาธุ
นี่เป็นโกศของ พระที่ท่านมาสร้างวัดนี้ไว้
อ๋ออันนี้คือถ้ำแรกที่พระท่านมาสร้างวัด
อืม
ใช่ไหม เขามาอยู่นี่ก่อนแล้วคือไปทำตรงนั้น
มาอยู่มาสร้างนี้ก่อน
โกฏนี้ก็คือ
ของครูบา
คือของหลวงปู่ที่มาทำที่นี่
ของครูบาสา
สาธุ
เอ้ยรักษาลูกหลานเด้อ
สาธุสาธุสาธุ คุณหลวงปู่เด้อรักษาลูกหลานประเทศเรา บ้านมองไว้สดชื่นสดชื่นมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณค่ะมีความสุขเด้อ ขอบคุณคุณมดเด้อขออนุญาตนะจ๊ะ โอ้โห โอ้โห เห็นไหม ถ้ำจริงๆ เห็นจริงๆครับ
ที่เรารุ่นรอเขาก็
สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ สู่แดนสงบครับ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถ่ายทำนะ ภาพไปถึงทุกคนนะคะมีโอกาสได้มาเที่ยวถ้ำ
เข้าทางนี้
ถ้ำจริงๆของบ้านมองวาเราเด้อ ขออนุญาตนะคะ ตายมืดตึบ ไฟฉายไม่เอามา
ไม่มีเธอก็เปิด
เปิดไม่ได้ค่ะ ดีเกินไปค่ะ โอ้ยมาถึงเย็นเจี๊ยบสดชื่นเลย โอ้โหสัมผัสความชื่นอยู่ ชุ่มฉ่ำเย็นเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับไฟคุณไม่ออกเลยครับ
ง่าย สาธ
สาธุสาธุ
ุ อืม
ถ้ำพระเนาะ
ข้างใน
ออกไปทางนู้นออกไปทางนู้นเนาะ
ไม่เคยเข้า
สาธุสาธุค่ะ เชิญนักปฏิบัติทั้งหลายมาเด้อ โอ้ขออนุญาตนะคะ
หลวงปู่ปกป้องคุ้มครองครับ
ขอบคุณนะคะหลวงปู่นะ เจ้าแม่กวนอิมกลับมานะคะขอบคุณค่ะ
ต้องเอาเทียนเล่มใหญ่ๆ
ใช่
ตั้ง
ใช่ สาธุสาธุค่ะ เนาะ
มีพระมานั่งกรรมฐาน
เออ อ๋อนี่ไง
มีโต๊ะ
เออ
ข้างบนก็มี
อ๋อ นักปฏิบัติทั้งหลายนะครับเชิญเลยนะครับ
เห็นไหม เห็น
สาธุสาธุนะคะ สาธุค่ะ โอ้ย
มีทางเข้าไปข้างใน แต่ไม่เคยไป
อ๋อ อ๋อ
ระวังอันตรายเห็นไหม
สาธุค่ะ
หินชิด
นี่เห็นไหมเราดูนี่ อ่ะใครเห็นเป็นรูปอะไรบ้าง เออ อืมขอบคุณนะคะสาธุเนาะ ใครเห็นเป็นรูปอะไรก็เฮ็ดไป เออ เนาะ อย่างนี้ต้องสายนัก
ข้างบน
หินยอดหินย้อย เนาะ สาธุค่ะ
เสียงอยู่ข้างบน
สาธุค่ะขอบคุณที่ทักทายค่ะ
ไป
ขอบคุณค่ะ
นี่นะ
ร่ำรวยยิ่งขึ้นไป
โอ้ยยิบยับยิบยับเลย
เห็นไหมเห็นปะโอ้โหนี่หัวช้างหูช้างเลยเนี่ย
เออนี่เป็นหูช้าง
เออเนี่ยเฝ้าถ้ำมาเนาะขอบคุณนะคะ อ๋อ
ยิบยับยิบยับยิบยับเห็นไหม
นี่ทองคำเลยครับ ยิบระยับเนี่ยครับโอ
เห็นไหม้
ย
ดูว้าวข้างบนนี่ข้างบนนี่
โอ้โหรับพลังกันโลกรับพลังกันนะคะ รับพลังด้วยกันเด้อ
แสงออกปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ
ทองคำทั้งนั้นเลยครับ มาขุดกันเลยนะครับท่านครับอืม โอ้โหดูสิครับดูสิครับ
นะเห็นไหมวิบวับวิบวับวิบวับ
วิบวับวิบวับงามสะดวกลูกตาเลยครับท่าน รับพลังรับพลัง รับพลังรับพลังรับ วิบวับวิบวับวิบวับ รับพลังวิบวับวิบวับ <laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆ โอ้ยมนุษย์ชอบทองเนาะ
ใครเห็นบ้างใครเห็นบ้าง
มนุษย์ชอบทองเชิญมาขุดทองที่นี่ได้เลยนะครับ
ทองคำนะคะ
ทองคำแท้ที่นี่เลยครับ
ไม่ใช่ทองคำ
<laughs> ไหลมาได้มาเลยยุ่งนะเออ
อืมเป็น
มันเป็นทรายนะ
อืมเป็นเหมือน
พอมันเป็นทรายแล้วมันก็เลย
ทราย
สะท้อนแสงเป็นประกายยิบยับยิบยับ สวยงามมากสวยงามมาก
บ้างใครเห็นบ้าง
พอนะครับ ไปพอแล้วนะคะ สาธุนะคะ
ช้างหมอบช้างหมอบ
ช้างหมอบรับทรัพย์รับโชคลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เต่าน้อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้โห <laughs> ถามวันนั้นว่าจะมานั่งนั่งสมาธิได้ไหมลุงลุง ตุตุไม่นั่งสมาธิที่ที่ถ้ำตุได้ไหม <laughs> กล้าหรือ <laughs> ไม่บังอาจเลยค่ะสาธุค่ะ กราบลาเลยนะคะสาธุสาธุสาธุ
นี่หัวมังกรนี่เห็นไหม เห็นหัวมังกรไหมเนี่ย
สวยงาม
สู่แดนสงบ
สำหรับคลิปนี้สู่แดนสงบของเราก็จากไปด้วยดีนะจ๊ะ ใครต้องการพิสูจน์อะไรก็มาอีกเด้อสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ กับโค้ชเป้เป่าตุง บ๊ายบายยังรวยๆกันทุกคน